ตัดเห็นขอบที่สวยงาม Unibody การใช้โลหะทั้งแท่งในการสร้างสรรค์สิ่งนี้นะครับ การ test ข้อมูลทั้งหลายเปิดปิดกันเป็นล้านล้านครั้ง ฉะนั้นรูปแบบนี้ทนทานอย่างแน่ๆนะครับ แน่นอนว่าเราจะได้จอ 2K Full View Display นะครับ 2K ใน Size Resolution 2140 คูณ 1440 พิกเซลนะครับ 2160 คูณ 1440 อันนี้ก็เป็น สูตรของ 2K นะครับที่ชัดแน่นอนนะครับ แล้วก็ประณีตด้วยวัสดุพิเศษ แถมที่สำคัญการ Full View เต็มจอ 90% ของพื้นที่ทั้งหมดบนหน้าจอที่คุณจะเห็นได้ นี่คือกว้างที่สุดในวงการการผลิตแล็ปท็อปทั้งโลกนะครับ ต้องบอกว่าหัวเว่ยประกาศความพร้อมเป็นครั้งแรกอีกครั้งในเรื่องนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เรื่องของน้ำหนัก 1.49 กิโล ก็ประมาณโลครึ่งนะครับ เชื่อว่าน่าจะพกพากันได้อย่างง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ความหนาเครื่อง 15.9 มิลลิเมตร อันนี้ก็พิเศษจริงๆ แล้วก็แน่นอนละเต็มไปด้วยขุมพลังของ AMD Ryzen 4000 H Series นะครับ ทั้ง Ryzen 5 และ Ryzen 7 ซึ่งต้องบอกความจริงใจต่อกันว่านี่คือสายการผลิต CPU ขนาดเล็กที่สุดในโลกนะครับ 7 นาโนเมตร ก็ถือว่า AMD ทำสิ่งนี้ได้ก่อนใครจริงๆนะครับ ในขณะที่ความจุของหน่วยความจำ 16 กิกนะครับ เป็นแบบ DDR4 ด้วย แล้วก็ความจุตัวเครื่อง 512 กิก SSD Solid State Drive นะครับ ทำงานได้ไวแน่ๆ พร้อมระบบบริการ Windows 10 นะครับ ราคาที่พูดทั้งหมดนี้ไปพร้อมกับ Windows เลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ทำงานได้ยาวนานตลอดทั้งวันรองรับ Huawei ตัว Super Charge ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการชาร์จไวที่สุดนะครับ และ Huawei ก็เริ่มต้นมาก่อนตั้งแต่ฝั่งฟากของ Huawei Mobile หมายถึง Huawei MateBook ในครั้งนี้ด้วยนะครับ และแน่นอนว่าสิ่งที่เรา test กันไป อยู่ใน Experience Zone นะครับ Huawei Share อันนี้อยากจะบอกความสุดยอดในเรื่องของการ sync ทุกสรรพสิ่ง ไม่ใช่แค่หน้าจอที่จะปรากฏให้เห็นภาพ แต่เป็นการทำงานแบบสอดประสานกันนะครับ ภายใต้นโยบายอันแข็งแกร่งของหัวเว่ยปีนี้1+8+N นี่คือ 1 ใน 8 ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของหัวเว่ยนะครับ และในอนาคตบวกกับยี่ห้ออื่นๆได้ด้วยในส่วนงาน IoT นะครับ Ecosystem นี้อัจฉริยะมากนะครับ ส่งรูปส่งภาพเอกสารวิดีโอสื่อสารกันได้อย่าง AI ไร้รอยต่อจริงๆนะครับ แล้วก็การจำหน่ายนี้มีสีเดียวนะครับ นั่นคือสี Space Gray สำหรับชิปเซ็ต AMD Ryzen 5 ราคาอยู่ที่ 25,990 บาทนะครับ เรียกง่ายๆ 26,000 มีทอน ส่วนชิปเซ็ต AMD Ryzen 7 จะอยู่ที่ 29,990 บาทนะครับ 30,000 มีทอนนั่นเองนะครับ สั่งจองวันนี้จนถึง 9 ตุลาคมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของฟรีพรีเมียมสุดพิเศษ 5,579 บาทนะครับ จัดหนักจัดเต็ม ผมอยากได้เป้มากๆ โอ้โห เป้สวยมากนะครับ และเป้ตัวที่ดีไซน์พิเศษแบบปารีสฝรั่งเศสนี่จำหน่ายในราคาเพียง 2,490 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ MatePad T10 Series ขออนุญาตเรียก T10 นะครับ คล้องจองกันดี ฉะนั้น MatePad T10 Series ในตัวของ 10S ก่อนนะครับ T10S เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่มาพร้อมลำโพง Harman Kardon เนี่ยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ วางราคากันไว้เพียง 7,990 บาทที่ใส่ cellular หรือ 4G ได้นะครับ ส่วน Wi-Fi only ก็ 5,990 บาท ส่วนฝั่งของ T10 เฉยๆ ซึ่งจะเป็นรุ่นราคาย่อมเยานะครับ สตาร์ทเพียง 4,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ ที่ดีมากๆ ร่วมงานกับ TB Leyland นะครับ มาตรฐานจากเยอรมันทำให้ตัดแสงฟ้าออกนะครับ blue light ไม่ได้แค่ถนอมสายตา แต่ช่วยทำให้ body clock ในร่างกายไม่เสียหายด้วยนะครับ หลายท่านนอนดึกมากๆ พวกเราชาวไอทีรู้ดี ก่อนนอน 3-4 ทุ่มบางทีรู้สึกง่วงเหมือนกันน่ะ หยิบสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตมาเช็ค จะเช็คข้อความนิดเดียวนั่นเอง แสงฟ้าหรือ blue light ปลุกการทำงานของฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้เราเล็งเห็น เราตัดเอา blue light ออกได้ โดยการรับรองจาก TB Leyland เยอรมนี เพื่อทำให้คุณมั่นใจได้ว่าการรักษาเสถียรภาพทางดวงตาและ body clock ของคุณยังคงทำงานอย่างสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของ Kid Corner อันนี้คุณพ่อคุณแม่ชอบมากนะครับ เราเองก็อยากจะมีแท็บเล็ตดีๆ ให้บุตรหลานใช้ในวงจำกัด เราไม่ได้อยากให้เขารู้ทุกสรรพสิ่งในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ฉะนั้นจะมีการสกรีนเรื่องนี้อย่างดีมากๆเลยทีเดียว ขอบคุณมากๆที่เล็งเห็นเรื่องนี้นะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ในวัยที่กำลังมีบุตรหลานเล็กๆนี่สบายใจนี่นะครับ ยุคนี้ ลูกหลานเล็กๆ ส่งไปโรงเรียนอาจจะไม่สบายใจนะครับ แต่ใช้หัวเว่ย MatePad T10 Series สบายใจแน่นอนนะครับ เอาละครับ ในส่วนของการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าหัวเว่ยจะจำหน่ายสิ่งนี้นะครับ ทั้งหัวเว่ย Online Store ที่เว็บไซต์ www.shop.huawei.com/th นะครับ ย้ำอีกที shop.huawei.com/th มันต้องใส่ www ก็ได้นะครับ แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายหัวเว่ยทั่วประเทศไทยที่วันนี้ให้เกียรติมาอยู่กับเราที่ด้านหน้าขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติด้วยนะครับพันธมิตรคู่ค้านะครับของหัวเว่ยทุกร้านเลยนะครับ เมื่อสักครู่ที่ได้ปรากฏโฉมบนวิดีโอกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นไปติดตามกันได้เลยทีเดียว และในเวลา 12:30 น.หลังจากนี้นะครับ หลังจากที่ท่านได้สัมผัส Experience Zone กันจนเป็นที่เรียบร้อยที่บริเวณด้านหน้าห้อง The Great Room นะครับ เราจะเจอกันนะครับ 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกท่านสื่อมวลชนนะครับ เรียนเชิญที่ The Kitchen Table อยู่ชั้น 2 นะครับ The Kitchen Table เป็นครัวอาหารตะวันตกนะครับที่มีชื่อเสียงที่สุดในโรงแรม